ทีนี้มันจะมีโปรตีนอ่ะว่าเออแล้วเราควรที่จะเลือกกินโปรตีนแบบไหนดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะมีโปรตีนตั้งแต่โปรตีนจากไข่อันเนี้ยได้ค่ะเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนี่ยก็จะอย่างเช่นพวกอกไก่ที่เขาเอาอกไก่มาปั่นเพราะอะไรเพราะว่าในอกไก่ที่ปั่นเนี่ยนะในอกไก่เนี่ยมันจะมีตัว ตัวลิวซีนนะตัวลิวซีนอยู่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้มันก็เลยจะทำให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเพราะในเนื้ออกไก่มันจะมีลิวซีนเป็นกรดอะมิโน branched amino acid ที่สำคัญถูกไหมที่ร่างกายเราจะเอาไปสร้าง แล้วก็อีกอันหนึ่ง ที่ดีมากเลยก็คือถั่ว peanut พวกนี้ค่ะถั่วลิสงอ่ะถั่วลิสงถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ธัญพืชเนาะเป็นถั่ว ถั่วลิสงถือว่าเป็นถั่วที่มีโปรตีนโดยเฉพาะตัวลิวซีนเหมือนกันเหมือนอกไก่เลยนะมันจะมีตัวลิวซีนสูงในถั่วลิสงนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเออก็ในคนที่เล่นกล้ามหลายๆคนเขาก็จะกิน peanut butter เออนะกินแบบตักเป็นช้อนโต๊ะกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะทำให้แบบมีแรงด้วยแล้วก็แบบใช้ลิวซีนในถั่วลิสงเนี่ยนะในเรื่องของการสร้างกล้ามนะ ถ้าอย่างนั้นเรากินโปรตีนให้เยอะๆเลยไหม เราจะได้มีกล้าม เยอะๆต้องบอกว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องการกินโปรตีนเยอะมากเกินไปเยอะมากเกินไปในที่นี้ก็คือมากกว่าสามเท่าของที่ร่างกายได้รับปกติก็คือสามกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวัน อันนี้ถือว่าเยอะเกินไปที่เยอะเกินไปมันจะไม่ไม่ดีไม่ว่าตัวโปรตีนที่เยอะเกินไปมันจะมีผลต่อไตโอเคไหมไตมันจะทำงานหนักนะคะจะจะโหลดไตมากเพราะมันโปรตีนเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีไนโตรเจนซึ่งเวลาที่ร่างกายย่อยนะโปรตีนมันจะไนโตรเจนถูกตัดออกไปมันจะเป็นแอมโมเนียซึ่งถือว่าเป็นพิษต่อไตนะเออเพราะฉะนั้นเวลาเราฉี่นะเราได้กลิ่นแอมโมเนียนะก็คือนั่นมันคือการขับสารพิษออกไป ก็อยู่ในรูปของแอมโมเนียนะคะเพราะฉะนั้นการกินโปรตีนที่เยอะเกินไปเนี่ยก็คือแบบนี้นะคะก็จะไม่ได้ work ในในแง่ของแบบการกินระยะยาวที่ถ้าคนที่ไม่ออกกำลังกายอ่าคนกินโปรตีน อ่าหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันอ่าถ้าออกกำลังกายอ่ากล้ามคือให้กินสองกรัมต่อกิโลกรัมต่อวันโอเคไหมคะถ้าหนักหกสิบก็กินโปรตีนหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมอย่างเงี้ยต่อวันแล้วก็แบ่งสามมื้อปกตินะคะอย่างเช่นสมมติว่าอ่าหนักอ่าหนักหกสิบ หนักหกสิบกิโลนะนี่ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะก็ต้องกินโปรตีน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมถูกไหม ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเนี่ยก็แบ่งสามมื้อ อ่าแบ่งสามมื้อนะอ่าพวกเราจะได้เอาไปใช้ได้เลยเนาะก็ตกมื้อละสี่สิบกรัมโปรตีนเนาะสี่ไข่ฟองหนึ่งก็ประมาณเจ็ดกรัมใช่ไหมหนึ่งก็อ่าสมมติกินไข่สองฟองเจ็ดสองก็สิบสี่อ่าเนื้อไก่อ่ะฉันอยากกินโปรตีนแล้วฉันอยากได้โปรตีนที่เป็นแบบ ในกลุ่มของ บี ซี เอ เอ หรือ Branched Amino Acid ด้วยฉันกินลิวซีนได้จากอกไก่ฉันก็เอาอกไก่ปั่นอ่าหรือหรือไก่ต้มอะไรอะไรก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นก็คืออกไก่หนึ่งขีดอ่าร้อยกรัมก็จะได้โปรตีนเท่าไหร่นะโปรตีนประมาณยี่สิบกรัมแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็คือในหนึ่งมื้อถ้ากินอกไก่สองขีดก็คือจบโอเคไหมเกิดว่าอกไก่ กรัมมีโปรตีนยี่สิบอ่ะแล้วอีกยี่สิบมาจากไหนอ่ะอีกยี่สิบอาจจะสมมติอ่ะไข่สองฟองอ่ะไข่โปรตีนอีกสิบสี่กรัมอย่างเงี้ยนะแล้วก็อ่ะแล้วอย่างอื่นล่ะอ่ะก็อาจจะกินถั่วอ่ะเมื่อกี้พูดถึงถั่วใช่ไหม เออถั่วหนึ่งอุ้งมือถั่วหนึ่งจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ ห้าถึงหก กรัมเห็นไหมเพราะฉะนั้นในหนึ่งมื้ออันนี้พูดถึงหนึ่งมื้อนะเพราะว่ามื้อละสี่สิบใช่ไหมเมื่อกี้เราคำนวณแล้วเรากินแบบเนี้ยสามมื้อแต่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบเมนูอย่างอื่นก็ได้นะเออมื้อหน้าอาจจะเป็นหมูสองขีดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ จะเห็นว่าถ้าเรากินสามมื้อต่อวันเนี่ยมันจะกินถือว่ากินโปรตีนแบบเยอะนะเยอะนะเพราะฉะนั้นสามมื้อนะเธอเออ สมมุติว่าถ้าเป็นอกไก่อย่างเดียวเพียวๆก็เท่าไหร่ล่ะสองสี่หกหกขีดต่อวันไปเวทด้วยนะไม่ได้กินแล้วนั่งเฉยๆนะจ๊ะอันนี้มันเป็นปริมาณโปรตีนสำหรับคนเล่นเวทนะคนออกกำลังกายเพื่อที่อยากจะสร้างกล้ามโอเคว่าอาจจะสองหรือ สองจุดห้า แบบนั้นนะได้นะแบบแต่ว่าจะไม่ไม่สามนะหรืออาจจะสามได้ในก็แล้วแต่ว่าสภาพร่างกายใครที่แข็งแรงแล้วไตเขาดีอะนะแล้วก็อาจจะสามบางมื้อบางเดย์บางวันที่หนักจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่า เอ่ออย่างเราเราทั่วๆไปเนี่ยก็แนะนำว่า สองนะกินโปรตีนสักสองกรัมนะต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมต่อวันนะข้อดีของเวย์โปรตีนเนาะ ก็คือว่าหนึ่งมันมี บี ซี เอ เอ เยอะนะก็จะไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากกว่าการกินโปรตีน จากธรรมชาติที่อาจจะมีสัดส่วนของ บี ซี เอ เอ น้อยเมื่อเทียบกับกรดอะมิโนตัวอื่นเห็นไหมคะแล้วก็ที่สองก็คือดูดซึมได้ดีมากนะดูตัว บี ซี เอ เอ หรือในเวย์โปรตีนเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของกรดอะมิโนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะดูดซึมได้ดีเทียบแล้วเนี่ยมันดีกว่าไข่ไก่ด้วยซ้ำนะที่ร่างกายเอาโปรตีนไปใช้นะจากจากในกลุ่มของเวย์โปรตีนนะเออได้เอาไปใช้ได้ดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ในรูปแบบของกรดอะมิโนที่มันถูกแบบทำให้เป็นตัวเล็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้เป็นข้อดีของเวย์โปรตีนก็คือใช้เสริมกันเข้ามาได้นะอย่าลืมว่าในการสร้างกล้ามพวกเรา มันจะต้องกล้ามเนี่ยนะมันจะถูกทำลายตอนเราอยู่ในยิมนะเวลายกเหล็กหนักๆหรือว่าแบบ resistance training จาก body weight หรืออะไรก็ตามนะ มันจะถูกทำลายในยิม แต่ว่ามันจะไปสร้างตอนเรานอน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่ะออกกำลังกาย กินโปรตีนให้ถึงให้พอสำหรับคนที่เล่นเวทนะต้องการสร้างกล้ามเนี่ยนะก็ต้องกินให้ถึงก็คือ สอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันสำหรับคนสร้างกล้าม แล้วก็ไปนอนนะก็เข้านอนแต่หัวค่ำหัววันเลย เพื่อที่จะให้ growth hormone มันหลั่ง แล้วก็ทำให้กระบวนการ rejuvenate ร่างกายมันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องทำครบ สาม step สำหรับการสร้างกล้ามนะสำหรับการสร้างกล้าม นั่นก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือกินถูกปะกินโปรตีนให้ถึง สอง ก็คือออกกำลังกายให้หนัก ก็คือยกเวทให้หนัก สาม ก็คือนอนให้พอนะคะ นอนให้พอนอนตั้งก่อนสี่ทุ่ม อันนี้ก็คือจะเป็น สาม องค์ประกอบที่จะเป็นในเรื่องของการสร้างกล้าม ในคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ก็คือมวลกล้ามเนื้อมันจะมากขึ้นนะวันนี้หมอศรินไปก่อน บ๊ายบาย บายค่ะ